สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมแวะกิน ข้าวแกงพระนครนะครับ อยู่ตรงบ้านช่างเคี่ยน พอ ทะลุตัดออกมาตรงแยกซอยเทคโนตีนดอยก็จะมาถึงหน้ามช.แล้วครับ กับข้าวเมื่อสักครู่นี้ป้าเขาให้เยอะมาก 3 อย่างเมื่อกี้นี้ 45 บาทเอง ให้แบบว่าไม่เกรงใจ คนตัวเล็กอย่างผมเลยนะครับ หรือป้าอาจจะเห็นผมตัวเล็กเลยตักให้เยอะเป็นพิเศษจะได้โตไวๆ ส่วนวันนี้ผมไม่ได้มีแผนอะไรพิเศษนะครับ ก็ปั่นประจำวัน ก็ตั้งใจว่าจะไปแถวแถวน้ำตกห้วยแก้ว ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ ก็ปั่นเที่ยวในละแวกตีนดอย ระหว่างทางไปน้ำตกห้วยแก้วก็จะผ่านสวนรุกขชาติ จากจุดนี้ไปน้ำตกห้วยแก้วระยะทางแค่ 1 กิโลเท่านั้นครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ บริเวณนี้ก็จะมีจุดคิวรถขึ้นดอยสุเทพนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่สะดวกขับรถขึ้นไปเองก็สามารถเหมารถแดงบริเวณ ด้านหน้ามช.นี้ได้จะมีคิวรถจอดอยู่นะครับ อากาศโดยรอบตีนดอยสุเทพก็จะมีความร่มรื่นนะครับ มีเสียงจักจั่นร้องของฤดูกาล ฤดูร้อน ก็มีจักจั่นร้องกันเยอะ ด้านนี้คือ ด้านหน้าทางเข้านะครับ ป่าในเมือง Urban Forest สวนรุกขชาติห้วยแก้ว มีลานออกกำลังกาย และตรงนี้ก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ผมไม่ได้แวะเข้ามาทักทายเพื่อนฝูงนานแล้ว ผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่ครับ เป็นเจ้าลิงกระรอกครับ และเราก็จะขึ้นไปข้างบนนิดนึง จากสวนสัตว์ขึ้นมาก็จะมีเนินชันขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงลาน ครูบา และน้ำตกห้วยแก้วก็อยู่ด้าน ข้างของลานครูบาครับ บริเวณนี้ก็จะมีรถ วิ่งขึ้นลงสัญจรตลอดนะครับ และยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยว ก็จะมีมาก แต่วันนี้ก็ ดู เงียบๆนิดนึง พูดไปปั่นไปเหนื่อยเลยครับ ปกติเวลา ปั่นขึ้นดอยผมจะไม่ค่อยชอบพูดครับ แค่ปั่นเป่า ปั่น เฉยๆยังเหนื่อยเลยครับว่าต้องมาตะเบงเสียงพูด แล้วเวลาไปทริปกับเพื่อน เพื่อนก็จะชวนคุยตลอด โกรธนะโกรธ แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง อุเบกขา อย่ามาชวนคุย บริเวณนี้ก็คือลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ส่วนน้ำตกห้วยแก้วเราจะ ตรงเข้าไปด้านนี้ เข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ ก็จะถึงด้านทางเข้าของน้ำตก โอ้ ตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกว่า น้ำตกจะปิด บริการนะครับ ก็ไม่ได้ดูมาว่าเปิดหรือปิด แต่ตอนนี้ปิดครับ เขากั้นรั้วไว้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไป วังบัวบานครับ จากจุดนี้ไปวังบัวบานก็ขึ้นไป นิดหนึ่ง เส้นทางนี้เราก็จะสวนทางกับนักปั่นที่ขึ้นลงตลอดทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าก็จะมี ทีมของนักปั่นจักรยานนะครับ ใช้เป็นที่ฝึกซ้อมขึ้นลงดอยนี่ก็ ชันอยู่หนึ่งชันเลยนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นสงบ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างจะ แห้ง แล้วก็ร้อน ก็ต้องหมั่นจิบน้ำบ่อยๆ ปั่นจักรยานท่องเที่ยวฤดูร้อนนี่ก็ ได้ความรู้สึกสนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่างจากฤดูหนาว เราได้สัมผัสความร้อน เต็มที่ ปั่นเงียบๆก็ดีครับ เราได้มีโอกาสฟังเสียง เหนื่อยเสียงหอบของเรา ได้ยินเสียง หัวใจเต้น จุดแรกนี้เราก็จะมาถึงศูนย์บริการ และช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ด้านนี้ก็จะมี เสาหลักกิโล ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ระหว่าง การปั่นจักรยานเป็นกับกลุ่มเพื่อนและปั่นคนเดียวนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีต่างกันครับ อย่างปั่นกับกลุ่มเพื่อน เราก็จะมีความอบอุ่นสนุกสนาน ส่วนปั่นคนเดียวนี่มันก็จะ เหงา แต่ว่า เราก็จะได้อยู่กับตัวเองเต็มที่นะครับ ได้เห็นความรู้สึกต่างๆ ได้เห็นความคิด แต่จริงๆแล้วการปั่นจักรยานคนเดียวผมพยายามที่จะไม่ปล่อยความคิดให้ไปไกลมาก ก็ จะใช้วิธี ก้มมองขาตัวเองนะครับ แล้วก็ กำหนด ลมหายใจที่เข้าออกนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนะครับ แต่มันเป็นการฝึก เราเห็น ลมหายใจแล้วเข้าออก แล้วเราก็สูดหายใจเข้าได้ลึกมากครับ การหายใจของเรามันจะสัมพันธ์กับรอบขา ถ้า เราหายใจเร่ง รอบขาเราเร่ง เราก็จะหายใจไม่ทัน เพราะฉะนั้น ผมจึง พยายามฝึกให้การหายใจกับรอบขาไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะ การปั่นจักรยานขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินชันๆ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดีครับ แดดร้อนเลย แล้วไอร้อนจากพื้นก็สะท้อน ขึ้นมาถึงตัวเรา เหมือนกลายเป็น เคป เคฟบนกระทะร้อน <coughs> แต่วันนี้ผมพกน้ำมาเยอะครับพกมา1 ลิตรกว่า มีในกระเป๋าจักรยานด้านหลัง1 ลิตร แล้วก็ น้ำที่ใช้จิบบ่อยๆอยู่ข้างหน้านี้ สำคัญที่สุดครับคือการปั่นจักรยาน ต้องจิบน้ำตลอดเวลานะครับ เราจะต้องจิบก่อนที่ เราจะกระหายนะครับ จิบทีละนิด และตอนนี้ผมก็จอดจักรยานไว้นะครับ ข้อเสียของการ ปั่นจักรยานคนเดียวท่องเที่ยวนะครับลำพังคนเดียวนี่ก็ มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะต้อง เหนื่อยกับการตั้งกล้อง เพราะว่า มันไม่มีคนถ่ายให้ ยิ่งเวลาตอนขึ้นดอยขึ้นเนินนี่เราต้องตั้งกล้องแล้วก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไหนจะต้องปั่น แต่ว่าทำยังไงได้ครับ ผมยังมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสุขก็คือการแบ่งปันนะครับความจริงแล้วเราไม่ต้องไปแบ่งปันก็ได้นะครับ ผมแค่มีความเชื่อว่า happiness is sharing นะครับ เพราะว่าการแบ่งปันก็คือการ ส่งต่อกำลังใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ใครบางคนได้ครับ ส่วนตัวผมเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นผมเลยจึงยังคง มีความเชื่อว่า happiness is sharing นะครับ และผมก็มาถึงแล้วครับวังบัวบานผาเงิบนะครับจุดนี้เป็นจุดพักแรกนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำอาจจะน้อย บริเวณนี้ก็จะมี นักเดินป่านะครับไฮกิ้งหรือว่านักวิ่งนะครับจะมาจอดรถกันที่นี่ เพื่อที่จะ ขึ้นไปยังเส้นทาง นั้นครับฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนั่นจะมีทางเดินป่า แต่ช่วงนี้งดเข้าพื้นที่นะครับเห็นว่าปิดป่า กลุ่มไฮกิ้งก็จะมาเดินกันทุกวันเสาร์ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูไหมครับว่าข้างในจะมีน้ำเยอะไหม ตอนนี้ผมเดินเข้ามายังบริเวณ ทางน้ำไหลนะครับ ซึ่งไหลลงมาจากน้ำตกมณฑาธาน แล้วก็ลงไปยัง ผาเงิบ น้ำตกห้วยแก้ว แต่ช่วงนี้น้ำน้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็จอดพัก ฟังเสียงนกเสียงลมนะครับ สำหรับการท่องเที่ยวเดินทางด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน ผมว่ามันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันนะครับ แล้วแต่ บริบทของแต่ละคน แล้วก็เวลาของแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปตัดสินไม่ได้ว่าการเที่ยวแบบนั้นดีแบบนี้ไม่ดี ส่วนข้อดีข้อเสียของการเดินทางมันมีอยู่แล้วครับ อย่างเดินทางด้วยจักรยานเราก็จะเหนื่อยแล้วก็ช้า แต่มันก็มีความสุขกับ สิ่งต่างๆปลายทางนะครับ มันช้าลงเท่านั้นเอง ส่วนการท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์มันก็มีความคล่องตัวสะดวกสบายนะครับ แต่อาจจะมีข้อเสียเรื่องค่าน้ำมัน บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศเสียงป่านะครับ ริมถนน มีความร่มรื่น มีเสียงรถลาวิ่งผ่านไปมาบ้างบางครั้ง ช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูท่องเที่ยวนะครับ รถก็เลยจะไม่ค่อยพลุกพล่านหนาตามาก แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติส่วนใหญ่จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แล้วก็ไปยังจุดชมวิวด้านหน้า ขึ้นไปถึงยอดดอยปุยเลย ส่วน จานเกียร์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะตอนนี้ก็จะใช้เล็กสุด คือ 22 ฟันนะครับ ความจริงมันมีเล็กกว่านั้นนะครับ 20 ฟัน ผมเคยใช้กับ จักรยานทัวริงคันเก่านะครับ แล้วก็ จานหลังก็เป็นจานใหญ่สุด แต่ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็น 44 ฟันครับ ผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้ จำผิดผิดถูกถูกระหว่างจานเกียร์ ผมเปลี่ยนเป็นจานใหญ่สุดเพราะว่า ด้วยพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่นี้ เป็นพื้นที่ป่า แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขานะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ เกียร์ทดแรงช่วย โดยที่ ไม่ได้ เน้นปั่นความเร็วนะครับ แต่จะเป็นการเน้นปั่นขึ้นเนินขึ้นดอย อากาศค่อน ข้างร้อนเลยครับ ไม่ใช่ค่อนข้างร้อนครับร้อนเลยทีเดียวครับ แต่ผมก็ปั่นขึ้นเรื่อยๆครับไม่ได้ เร่งมากเหนื่อยก็พัก ร้อนก็พัก ส่วนใหญ่ก็จะนั่งพักตลอดทางครับ นี้นะครับ เป็นทางขึ้นน้ำตกมณฑาธารนะครับ ขึ้นไปอีกประมาณ3กิโล แต่ว่า วันนี้ ไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมว่าจะตรงไปยัง จุดชมวิว ทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะลง ตอนนี้ผมต้องกินวิตามิน ให้สดชื่นครับ อีกนิดเดียวครับก็จะถึงแล้วครับจุดชมวิว ร้อนจน ขวด น้ำร้อนเลยครับขวดไม่ได้เก็บความเย็น คิดว่าพกน้ำร้อนมา ผมจะไปจอดพักอยู่ ด้านหน้าของวัดผาลาดนะครับ เหลือระยะทางอีกแค่200เมตร200เมตรนี่ ไม่ไกลนะครับ แต่ถ้า ใจเรา ร้อนแล้วก็เร่งให้ไปถึงไวๆมันก็จะรู้สึกเหนื่อย ผมก็พยายาม ฝึก มองตรงนี้ครับ มันอาจจะเป็นวิธีที่ ไม่ถูกต้องของใครหลายคนนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่นัก ปฏิบัติ แต่ก็คิดว่าการมีชีวิตอยู่นี้เราก็ควรที่จะเรียนรู้ เพื่อที่ จะพบกับความผิด แล้วก็ ชี้นำไปในทางที่ถูก ผมเชื่อว่า ไม่มีใคร ทำถูกตลอดครับ ตอนนี้ผมก็ ถึงบริเวณด้านทางเข้าวัดผาลาด สักกดาคามีนะครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะจอดพักจักรยานที่นี่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็นั่งพักหายใจ เข้ามาข้างในเรารู้สึก ร่มรื่น เป็นพิเศษเลยครับ ร่มรื่นและสงบมาก ตัดขาดจากเสียงภายนอก ได้ยินเสียงของ หัวใจเราชัดเจนมากขึ้นเลย ความรู้สึกแบบนี้ผมคิดว่า มันเป็นความรู้สึกของ แต่ละบุคคลนะครับ ผมไม่สามารถบอกว่าความรู้สึกนี้มันอาจจะดีสำหรับคุณหรือว่าเพื่อนๆได้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับผมเลยทีเดียว ความรู้สึกแบบนี้ ต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาใน ผมเรียกไม่ถูกครับ น่าจะเป็นโบสถ์ที่มีพระประธานองค์ใหญ่นะครับ เสียงลม เสียงแมลง เสียงป่า แล้วก็เสียง หายใจของเรา 1 กิโลนะครับ ก็จะเป็นจุดพักรถ จุดชมวิวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ยิ่งเราขึ้นมาสูงอากาศก็จะเย็นลง นะครับ อากาศ สบายกว่าข้างล่าง มีความร่มรื่นมากขึ้นนะครับ ร่มรื่นและชุ่มชื่น ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง ปั่นจักรยานท่ามกลางความเงียบและเสียงรถลาที่ผ่านไปมา อันนี้ผมก็ผ่าน บริเวณด้านหน้าสถานีควบคุมไฟป่าขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดชมทิวทัศน์นะครับ ขึ้นไปอีกนิดเดียวข้างหน้านั่นเองครับ ก็จะเป็นศาลาชมทิวทัศน์ แต่เดี๋ยวผมหยุด ตรงจุดนี้ดีกว่าครับ ตรงนั้นจะได้ให้คนเขาถ่ายรูปกัน ส่วนเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างใน ข้ามรั้วไปนิดเดียว และด้านหลังผมนั่นนะครับ นั่นก็คือทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง เกือบบ่ายสองแล้วครับ เราจะเห็นมีหมอกควันปกคลุมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ เดี๋ยวออกจากนี่ผมก็จะลงไปเลยครับ ขึ้นไปอีกนิดเดียวก็จะถึงโค้งขุนกันแล้วครับ แล้วก็ ดอย อะไรนะครับ อ้าวจำชื่อไม่ได้ วัดพระธาตุดอยสุเทพครับ แต่เดี๋ยวผมลงเลยครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ